ต่อไปครับเป็นเมนูมัทฉะโบราณครับ ขั้นตอนทำก็คือใส่น้ำร้อนนะครับ ลงไปในแก้วเชค ใส่ผงมัทฉะนะครับ ลงไป คนให้เข้ากัน ครับ เสร็จแล้ว ใส่นมข้นหวานลงไปครับ ตามด้วยนมข้นจืด คนให้เข้ากันแล้วก็ใส่น้ำแข็ง เสร็จแล้วเข้าเครื่องเขย่าเหมือนเดิมครับ หลังจากนั้นเทใส่ถุงน้ำแข็งที่เราเตรียมไว้ มัดปากถุงให้แน่น เสร็จแล้วครับนำใส่ ถุงกระดาษเสร็จแล้วครับ